สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ กลับมาเจอผมอีกครั้งในบรรยากาศแบบนี้ในรายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องเซ็กซี่เข้ากับบรรยากาศมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ในชื่อหัวข้อที่ว่าท่าเด็ดหน้ากระจก เห็นไหมฮะ ข้างหลังผมมีกระจกอยู่นะฮะ เป็นกระจกที่มองไปเห็นวิวระเบียงบนตึกสวยๆอะไรเงี้ยนะฮะ หรือถ้าจะให้ดีนะฮะผมจะบอกให้ว่าเป็นกระจกเงา มันจะช่วยในหลาย ๆ อย่างเลยนะฮะ ช่วยบิวอารมณ์ ช่วยสร้างความตื่นเต้น ช่วยสร้างความเร้าใจให้ทั้งกับตัวผู้ชายแล้วก็สาว ๆ เอง เวลาที่สมมุติปฏิบัติกิจกรรม บนเตียงกันเนี่ย แต่เราไม่ต้องอยู่บนเตียง เรามานอกเตียงอยู่หน้ากระจกเนี่ย มันจะสร้างความหวือหวาได้มากกว่าเดิมนะฮะ ไอ้เทคนิคเกี่ยวกับไอ้ท่ารักหน้ากระจกเนี่ยนะฮะ นอกจากที่จะช่วยสร้างความตื่นเต้นแล้วเนี่ย มันยังช่วยแก้ปัญหาไอ้พวกผู้ชายที่ติดหนังโป๊ได้ด้วย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันจะเขาจะได้ดูภาพของคุณกับเขาในกระจก แทนที่จะไปหมกมุ่นสมาธิอยู่ที่โทรศัพท์ หรืออยู่ที่หน้าคอมเพื่อจะดูหนังโป๊เนี่ยนะฮะ ก็กลายเป็นว่ามาดูที่กระจกแทน เขาก็จะได้เห็นตัวเขาเองกับคุณเนี่ยกำลัง make love หรือกำลังมีเพศสัมพันธ์กัน ในอิริยาบถที่ทั้งสองคนเป็นคนกำหนดเองนะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ ไปใช้บำบัดผู้ชายที่ ติดหนังโป๊หรือต้องดูหนังโป๊ตลอดเวลาขณะมีเพศสัมพันธ์เนี่ย ถ้าสาวๆของผมนะเอาวิธีเชิญชวนเขาไปให้มีอะไรกันหน้ากระจกได้เนี่ย มันจะทำให้อาการพวกนี้มันดีขึ้นนะครับ แต่อาจจะยากนิดหน่อยบางคนจะบอกโหโค้ชอายจังเลย แค่คิดภาพหนูก็เขินหน้าแดงทำไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อยากให้สาวๆก้าวข้ามผ่านความอายของตัวเองให้ได้นิดนึง แล้วคุณจะรู้ว่า บางทีการที่คุณได้เห็นภาพของตัวคุณกับแฟนหรือคนรักหน้ากระจกเนี่ย มันเร้าใจจริงๆ ยิ่งถ้าผู้หญิงคนไหนเป็นพวกที่แบบมีอารมณ์ยากเสร็จยากหรือแบบไม่ค่อยตื่นเต้นกับคู่รักตัวเองเนี่ย ลองเปลี่ยนจากบนเตียงมาเป็นหน้ากระจกดู แล้วมันจะช่วยให้คุณเนี่ย เห็นอีกมิติหนึ่งของตัวเอง แล้วบางทีมันจะเกิดอารมณ์ กับภาพที่เห็นมากขึ้น แล้วมันจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยนะฮะที่เสร็จยากๆหรือไม่ค่อยตื่นเต้นกับการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยไปถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นนะฮะอ่ะสำหรับคนที่บอกเขินๆไม่กล้าทำอายแฟนอายตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะ เคล็ดลับที่1นะผมอยากให้คุณฝึกกับตัวเองก่อน อันนี้ผมมีสอนนะทั้งในคอร์สฟิน Therapy และ Bed Bible เลย แต่ในฟิน Therapy เนี่ยผมจะสอนอย่างละเอียดเลยว่าสาวๆเนี่ยเวลาฝึกช่วยตัวเองหน้ากระจกเนี่ยต้องทำยังไงทำไมต้องช่วยตัวเองหน้ากระจก ข้อดีของมันก็คือคุณจะได้เห็นสรีระของคุณชัดเจน แล้วไอ้ภาพเนี่ยผมเคยไปอ่านศึกษามานะฮะทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับ เวลาช่วยตัวเองหน้ากระจกเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยมันมีอารมณ์มากขึ้น มันจะเกิดความรู้สึกแปลกๆ มันจะเกิดความสยิวแปลกๆที่แบบ บรรยายไม่ถูกต้องลองไปทำเองนะฮะอย่างสาวๆสมมุติถ้าจะลองทำเนี่ยผมอยากจะให้หาเก้าอี้มาตั้งหน้ากระจกนิดนึงแล้วก็นั่งอ้าขาแล้วคุณก็ใช้นิ้วเนี่ยเล่นกับไอ้เจ้าน้องคริสใครที่ไม่กล้าใส่เข้าไปข้างในก็แค่เล่นกับน้องคริสก็พอแล้ว แล้วก็บิวอารมณ์ตัวเองไป อาจจะเขินเขินตัวเองก็ปิดไฟก็ได้จุดเทียนขึ้นมาหรือเปิดไฟสลัวๆหน่อยนึงเปิดเพลง คอโรแมนติกเปิดแอร์เย็นๆแล้วคุณก็นั่งเล่นตัวเองไปข้อดีที่ผมสอนให้ฝึกแบบนี้นะมันจะทำให้สาวๆเนี่ยรู้จักจุดสัมผัสในตัวเองว่าตรงไหนที่แตะไปแล้วเกิดอารมณ์นะฮะแล้วบางคนบอกโอ้โหโค้ชคะหนูลองทำแล้วไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลย คุณต้องใส่จินตนาการเข้าไปด้วยคิดถึงแฟนคุณคิดถึงสามีคุณหรือคิดถึงผู้ชายที่คุณชอบก็ได้จากดาราโอป้าหรืออะไรก็ตามคนที่คุณชอบแล้วเวลาคุณช่วยตัวเองเนี่ยใส่จินตนาการเข้าไปเลยนะฮะหลุดโลกไปเลยคิดว่าทำอยู่กับเขาทำอะไรอยู่แล้วบิ้วอารมณ์ตัวเองไปแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ย รู้สัมผัสเวลาคุณไปมีเพศสัมพันธ์จริงๆแล้วเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าคุณต้องจับตรงไหนหรือต้องให้เขาจับตรงไหนแล้วคุณจะมีอารมณ์มากๆหรือมันจะทำให้คุณถึงจุดสุดยอดได้อยากรู้รายละเอียดไปโรงเรียนในคอร์สฟินเทอราปีนะฮะผมสอนไว้อย่างละเอียด มีท่าแล้วก็มีทำให้ดูด้วยว่าทำยังไงถึงจะไปถึงฟินแลนด์ได้นะฮะอันนี้ไปศึกษาได้จากคอร์สฟินเทอราปีนะครับอ่ะอันนี้คืออย่างแรกคือให้ลองฝึกใครที่เขินอายให้ลองฝึกจากการช่วยตัวเองหน้ากระจกก่อนอ่ะแต่ถ้าใครไม่เขินอายหรือข้ามผ่านความรู้สึกนี้ไปได้แล้วท่าที่แนะนำนะที่เห็นแล้วมันจะเกิดอารมณ์มากๆคือท่าที่สมมุติเป็นกระจกเงาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมฮะ ผู้หญิงก็ยืนเกาะหน้ากระจกอย่างนี้เลยนะฮะแล้วผู้ชายก็ยืนประกบข้างหลังแล้วก็สอดใส่เข้ามาจากทางด้านหลังนะฮะท่าเนี้ยผู้หญิงจะฟินมากเพราะอะไรเพราะคุณยืนเกาะกระจกอยู่นี้คุณจะได้เห็นไอ้ภาพตรงหน้าที่ขณะที่น้องเคกับน้องสาวมันกำลังปฏิบัติกิจกรรมสุด สยิวอยู่เนี่ยนะฮะคุณจะได้เห็นภาพนั้นเต็มๆแล้วตัวคุณเองเนี่ยตัวผู้หญิงสาวๆเนี่ยจะมีอารมณ์มากนะฮะหรือถ้าไม่ใช่กระจกเงาอาจจะเป็นกระจกเหมือนข้างหลังผมก็ได้นะฮะคุณอาจจะแบบ วันนี้วันพิเศษวันหยุดหรือวันครบรอบไปเปิดโรงแรมสูงๆแล้วมีกระจกกว้างๆเงี้ยมองเห็นวิวเมืองพาโนรามาหรือวิวทะเลพูลวิลล่าอะไรเงี้ยมันก็จะได้ความตื่นเต้นสยิวไปอีกอย่างหนึ่งมันจะรู้สึกเหมือนโดนคนเห็นหรือเปล่าหรือคนมองหรือเปล่าอันนี้ผมจะบอกผู้ชายชอบมากผู้ชายเขาจะตื่นเต้นแต่สมมติคุณยืนอยู่ข้างหลังเงี้ยแล้วคุณเกาะกระจกแล้วผู้ชายก็เกาะซ้อนอยู่ข้างหลังคุณอย่างเงี้ย ตื่นเต้นทั้งสองคนเลยนะฮะแล้วมันจะนำพาให้ทั้งสองคนเนี่ยไปถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นแล้วก็สร้าง ความแปลกใหม่ให้เกมรักคุณได้มากกว่าเดิมแทนที่จะ ถึงเวลาแล้วนอนกันอยู่บนเตียงท่ามิชชันนารีหรือท่า doggy แล้วจบแค่นั้นแต่การที่คุณเล่นกับกระจกระเบียงหรือกระจกเงาเนี่ยมันจะทำให้ อรรถรสในการมองเห็นเนี่ยมันบิวให้คุณทั้งสองเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็ อะไรนำพาไปสู่อะไรที่มันแปลกใหม่ที่มันไม่ซ้ำซากจำเจนะครับอีกท่าหนึ่งที่แนะนำคือสมมุติเป็นกระจกเงาคุณอาจจะ คุกเข่าอยู่ที่ขอบเตียงแล้วเขาสอดใส่ทางด้านหลังเหมือน doggy อันนี้ก็ผู้ชายจะชอบท่านี้เวลาผู้ชายมองเขาจะเห็นตัวเขาชัดเจนว่าเขาทำคุณอยู่แล้วมันจะเหมือนภาพในหนังโป๊ยิ่งผู้ชายที่ติดหนังโป๊นะฮะมาดูอย่างเงี้ยมันจะทำให้เขาลืมหนังโป๊ไปได้เลยเขาก็จะเห็นตัวคุณกับเขาเนี่ยเป็นพระเอกนางเอกในหนังโป๊ซึ่งกำลังปฏิบัติกิจกรรมอยู่แล้วเวลาตัวผู้หญิงอยู่ในท่าเหมือนท่าคลานเหมือนท่าหมาท่า doggy เนี่ยมันจะมีความเซ็กซี่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนผอมคนอวบคนอ้วนหรืออะไรก็ตามนะฮะจงมั่นใจไปเลยว่าเวลามองออกมาเนี่ยมันดูเซ็กซี่นะฮะ มันไม่ได้ดูน่าเกลียดหรืออะไรมันจะดูเร้าอารมณ์ทางเพศให้ผู้ชายแล้วก็ตัวคุณเองด้วยเวลาคุณมองเห็นภาพนั้นในกระจกยิ่งเวลาผู้ชายเนี่ยอารมณ์เขาพีคไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้ภาพที่คุณทั้งสองเห็นเนี่ยมันจะสร้างความเมามันให้กับคุณสองคนได้มากขึ้นนะครับอีกท่าหนึ่งอันนี้โป๊หน่อยหนึ่งอันนี้ขอให้แบบคนที่แบบเขาเรียกอะไรอะจิตแข็งหน่อยนึงนะฮะเพราะว่าภาพที่เห็นมันจะโป๊มากแต่ผมจะบอกเลยนะผู้ชายชอบมากแล้วก็ผู้หญิงบางคนก็จะชอบมากด้วยนั่นก็คือ หันเก้าอี้เข้าหากระจกเงาแล้วให้ผู้ชายนั่งอยู่บนเก้าอี้ส่วนสาวๆนะครับให้อยู่บนในท่าที่หันหน้าเข้ากระจกทั้งสองคนคุณนั่งตักเขาเขานั่งอยู่บนเก้าอี้นะฮะ คุณลองจินตนาการดูว่าสิ่งที่คุณเห็นในกระจกจะเป็นยังไงนะฮะผมบอกเลยว่ามันเซ็กซี่แล้วมันเร้าใจมากแล้วมันจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ย ถึงจุดสุดยอดได้ง่ายเพราะคุณสามารถกำหนดมุมกำหนดความเสียวภายในน้องสาวได้ว่าจะขยับยังไงควบคุมจังหวะยังไง เพิ่มความสยิวให้ตัวเองด้วยการใช้มือสัมผัสอะไรตรงไหนบ้างแล้วคุณก็ยังเห็นตัวเองกำลัง แสดงบทรักอยู่เหมือนนางเอกหนัง AV นะฮะอันนี้คือฟินสุดๆผมแนะนำนะฮะท่าที่นั่งบนเก้าอี้ทั้งสองคนแล้วคุณนั่งตักเขาแล้วหันหน้าเข้ากระจกอันเนี้ยใครที่ใจกล้าใครที่จิตแข็งลองดูนะฮะรับรองว่าจะประทับใจนะครับ มาถึงท่าสุดท้ายนะครับก็คืออันนี้ basic เลยคือผู้หญิงนอนหงายอยู่บนขอบเตียงแล้วก็ผู้ชายก็ เข้าทางนี้แล้วก็มองไปที่กระจกนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับท่า doggy เพียงแต่ว่าเปลี่ยน position ไอองศาความเสียวมันก็ต่างกันแต่ว่าภาพที่เห็นมันก็จะดูเซ็กซี่เร้าใจทั้งผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันนะครับอ่ะทั้งหมดทั้งมวลที่เลือกมาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ผมคัดสรรมาจาก คอร์สฟิน Therapy นะฮะคอร์สเนี่ยผมรังสรรค์ขึ้นมาเพื่อจะให้ผู้หญิงสาวๆของผมทุกคนเนี่ยรู้จักกับความฟินรู้จักกับจุดสุดยอดนะฮะเพราะฉะนั้นท่าทางลีลาสถานที่ต่างๆที่ผมนำมาสอนในคอร์สเนี่ยมันจะ แปลกแตกต่างสร้างความตื่นเต้นนะฮะใช้บำบัดอาการที่ เซ็กไม่ดีในด้านต่างๆเนี่ยด้วยความตื่นเต้นความแปลกใหม่พวกนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อทักไลน์ผมมาได้หรือใครมีคำถามอยากปรึกษาเรื่องเพศสัมพันธ์อยากปรึกษาเรื่องปัญหาบนเตียงที่มันไม่ราบรื่นหรืออยากจะเพิ่มเทคนิคเพิ่ม option อะไรอย่างเงี้ยทักไลน์ผมมานะครับถ้าคุณดูอยู่ใน Facebook Line แอดผมจะอยู่ข้างบนคุณสามารถกดลิงก์แล้วทักทายมาได้เลยหรือพิมพ์คำว่า @trainerweek ก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณดูใน YouTube Line แอดผมจะอยู่ข้างล่างนะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ Club Gig ด้วยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้หวังว่าสาวๆของผมจะได้เทคนิคเซ็กซี่สุดสยิวไปเล่นเป็นการบ้านนะครับแล้วเจอกันครับเวลามีบทรักคุณสัมผัสถึงคำว่าจุดสุดยอดหรือเปล่าครับคำว่าฟินเป็นยังไงเสร็จเป็นยังไงถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสถึงความรู้สึกนี้ฟินเทอราปีมีคำตอบให้คุณนะครับ คอร์สใหม่ของผมคอร์สนี้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้สาวๆและคนรักของคุณ ได้นำพาบทรักของทั้งสองคนให้เสร็จจนถึงขั้นสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนวดน้องเคในท่าต่างๆ ผมคัดสรรท่าทางในการนวดมากถึง 20 ท่านะฮะ รวมไปถึงเทคนิคในการใช้ปากทำ oral sex ให้ผู้ชายนะครับทำยังไงให้เขาถึงจุดสุดยอดคาปากของคุณนะครับ ในฟินเทอราปีจะมีกลเม็ดเด็ดพรายต่างๆ สาวๆ คนไหนที่เสร็จยาก เวลามีกิจกรรมรักเนี่ยจะนำพาตนเองไปถึงจุดสุดยอดได้ยังไงนะฮะ ผมรังสรรค์บทเรียนขึ้นมาให้สาวๆ รู้จักสัมผัสเล่นกับตัวเองนะครับ ทั้งจากการใช้มือ การใช้อุปกรณ์ของเล่นต่างๆ ผมจะสาธิตให้สาวๆดูแบบละเอียดชัดเจนทำให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับ หรือแม้แต่ท่ารักนอกระบบนะฮะ ท่ารัก outdoor ในรถทำยังไง ในห้องน้ำทำยังไง ผมเอามาฝากกันในท่าต่างๆ ให้คุณได้นำมาบำบัดความรักของคุณ ให้มันสดใสซาบซ่านขึ้นกว่าเดิมนะครับ ปัญหาของคนรักที่เคยนอกใจแล้วกลับมามีเซ็กกันใหม่ไม่ได้นะฮะ จะแก้ไขยังไงให้คุณสองคนเนี่ยคืนดีกันแล้วและสามารถไปมีเซ็กกันได้เหมือนเดิม รวมไปถึงคู่รักที่ passion กำลังจะหมดนะฮะ มีวิธีการปรุงแต่งให้ passion มันคึกคักสดใสขึ้นมาใหม่ได้ยังไงนะฮะ ผมจะอธิบายในทุกบทเรียนทั้ง 10 บทเรียนเนี่ยอย่างละเอียดเป็นแบบฝึกหัดให้คุณทำไปพร้อมๆ กับสิ่งที่ผมอธิบายและสอนคุณนะครับ ถ้าสาวๆ คนไหนไม่เคยสัมผัสคำว่าถึงจุดสุดยอด ฟินเทอราปี จะบำบัดให้คุณเสร็จถึงขั้นสุดครับ แล้วเจอกันครับ